โจทย์คือ 6 2 6 8 8 ถูกไหมครับ 6 2 6 8 8 คุณครูดูนะครับ ตัวที่เราจะมาตั้งหารคือ 003 เราจะไม่ใช้ 997 เราจะเปลี่ยนจาก 997 เป็น 003 ตัวเลขจะน้อยลงแล้วครับ เราไม่ต้องมอง 997 เรามองเป็น 003 003 มีกี่หลัก 3 หลัก คุณครูขีดเส้นหลัง 2 ครับ คุณครูขีดเส้นหลัง 2 ครับ ขีดเส้นหลัง 2 เรียบร้อยแล้วปุ๊บ คุณครูขีดบรรทัดทั้งหมด 3 บรรทัด อ่ะ โทษทีครับ ไม่ใช่ 3 ครับ 2 บรรทัดครับ โทษทีครับ เห็นไหมครูโกเริ่มเบลอร์แล้วครับ เรียบร้อยครับ ขีดแค่ 2 นะครับ เนื่องจากหน้าขีดเส้นตรงนี้มี 2 หลัก ก็เลยขีดแค่ 2 บรรทัดครับ โอเคนะครับ จำนวนบรรทัดที่ครูโกเขียนว่ามันเป็น 2 บรรทัด เนื่องจากว่าตัวหน้าเส้นมีอยู่ 2 หลัก เคลียร์ไหมครับ เรียบร้อยแล้วปุ๊บ step ต่อมา ให้นำ 6 ดึงลงมาครับ ให้นำ 6 ดึงลงมาครับ เรียบร้อยแล้วปุ๊บ เราจะนำ 6 เป็นตัวคูณของ 3 ตัวที่เหลือ ก็คือคูณกับ 003 6 คูณ 0 ได้ 0 ใส่ครับ 6 คูณ 0 ได้ 0 6 คูณ 3 ได้ 18 ใส่ 8 ห้อย 1 ไว้แบบนี้ครับ บรรทัดนี้เคลียร์ไหมครับ เคลียร์นะ เรียบร้อยแล้วปุ๊บ คุณครูนำ 2 กับ 0 มาบวกกันได้ผลลัพธ์เท่ากับ 2 ครับ หลังจากนั้นคุณครูนำ 2 ไปคูณกับ 003 ครับ 2 คูณ 0 ได้ 0 2 คูณ 0 ได้ 0 2 คูณ 3 ได้ 6 ครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ คุณครูก็รวมเลขหลังเส้นได้เลยครับ 8 บวก 6 เท่ากับ 14 ใส่ 4 ห้อย 1 8 บวกกับ 18 ได้เท่ากับ 8 บวกกับ 18 ได้ 26 ใส่ 6 ห้อย 2 ดึง 6 ขึ้นมา เรียบร้อยแล้วตัวห้อยมันยังมีอยู่รวมครับ เป็น 4 ครับ เป็น 7 ครับ เป็น 8 ครับ ตัวหลังเส้นคือ 874 ตัวหลังเส้นตรงนี้มันคือตัวเศษครับ มันคือตัวเศษ ทีนี้การที่เราจะมองว่ามันเป็นเศษได้จริงหรือไม่จริงนั้น ย้อนกลับไปดูที่โจทย์ โจทย์ของเราคือมันหารด้วยอะไร 997 น้อยกว่าไหมครับ 874 น้อยกว่าไหม น้อยกว่า ตอบได้เลยครับ 62 เศษ 874 62 เศษ 874 ครับ วิธีนี้เขาเรียกว่าการหารแบบนิธิลัม การหารแบบนิธิลัม นะครับ การหารแบบนิธิลัม คุณครูไม่ได้เอาเรื่องนี้มาใช้ในห้องเรียน เพราะในบางมุมมองเด็กสับสน เด็กมองว่าหนูตั้งหารสั้นก็ได้ ได้คำตอบเหมือนกัน เร็วกว่าด้วย นะครับ ถ้าเป็นเด็กประถมแม้แต่ตัวผมเองที่ประสบปัญหา แต่ผมมีอีกหนึ่งวิธีการ เดี๋ยวคุณครูจะได้เห็นอีกหนึ่งวิธีการ เขาเรียกมันว่าการหารแบบยกธง นะครับ เขาเรียกมันว่าการหารแบบยกธง กรณีตัวอย่างแรกตรงนี้ครับ เขาเรียกว่าการหารแบบนิธิลัม อย่างที่จุดประสงค์หลักของเขาก็คือ เขาไม่อยากให้เด็กใช้ 997 เป็นตัวหาร เขาอยากให้มีตัวเลขน้อยๆมาช่วย นั่นก็คือเลข 3 นั่นเอง ซึ่งถ้าเรามองเป็นเลข 3 เด็กสามารถท่องสูตรคูณแม่ 3 ได้ถูกต้องไหมครับ นะครับ ดังนั้นก็เลยใช้หลักการนี้มาช่วย ดังนั้นเวลาคุณครูนำไปใช้ในชั้นเรียนครับ คุณครูให้เด็กมองโจทย์ เราอย่าไปฟิกเลยเนาะว่าจะต้องใช้บทนี้เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ เพราะสุดท้ายอย่างที่ผมประสบปัญหาในการเรียนของเด็กม.ปลาย หรือแม้แต่มัธยม เด็กก็จะมาบอกว่าครูขาไม่ใช้หลักการของคุณครูได้ไหมผมตอบได้เลยครับได้ เพราะสุดท้ายปลายทางก็ได้เหมือนกัน นะครับ อ่ะทีนี้การหาร เราคัด9ทำอย่างไรล่ะ คัด9ทำอย่างไรครับ เรานำ997 คูณด้วยอะไรครับ 62 แล้วบวกด้วยอะไรครับ 874 แล้วจะมีผลลัพธ์เท่ากับ 62688 ถูกไหมครับ 62688 เราลองคัด9ครับ คัดอย่างไร เหมือนเดิมเลยครับ 62688 6 กับ 2 เป็น 8 ต้องการอีก 1 เหลือ 5 5 ต้องการอีก 4 เหลือ 4 8 ต้องการอีก 1 เหลือ 3 9 ตัด 9 ตัดเหลือ 7 6 กับ 2 เป็น 8 8 7 56 8 คูณ 7 ได้ 56 ก็ได้ออกมาเป็น เท่าไหร่ครับ 6 กับ 9 ได้ 2 เนาะ บวกกับอะไร 8 ต้องการอีก 1 เหลือ 6 6 ต้องการอีก 3 เหลือ เท่าไหร่ครับ เหลือ 2 เนาะ ใช่ไหมครับ 6 ต้องการอีก 3 เหลืออะไร เหลือ 1 นะครับ เหลือ 1 1 บวก 2 ก็ได้ 3 เหมือนกันนะครับคำตอบก็ได้เหมือนกัน นี่คือการคัด9นะครับ นี่คือการคัด9 ต่อมาครับ ตัวนี้ครับครูโกจะสอนเรื่องนี้ข้อที่2ทันไหมครับ ทันเนาะ พยายามไม่พูดไวนะครับ ดูนะครับ โจทย์ข้อนี้คืออะไร 248 789 248 789 หารด้วย 2367 หารด้วย 2367 ตัวนี้ครูโกจะเปลี่ยนวิธีการไม่ใช้วิธีการหารแบบนี้ เพราะครูโกมองว่าลองอีกหนึ่งวิธีให้คุณครูได้ดูครับ ครูโกจะเขียนออกมาเป็น 23 ยกกับ 67 นี่ครับ เราใช้ตัวยก 67 เรียบร้อยแล้วเขียนตั้งหารสั้น 2 4 8 7 8 9 2 4 8 7 8 9 ไม่ใช่หวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ เสียงเหมือนใช่ไหมครับ งวดที่หนึ่งงวดไม่ใช่นะครับ2 4 8 7 8 9 ตัวยกตัวนี้เดิมโจทย์คือ 2,367 เยอะไหม เยอะ คุณครูใช้วิธีการหารยกธงเปลี่ยนจาก 2367 เหลือแค่ 23 ตัวเดียวเท่านั้น เลข 2 หลักเท่านั้น จาก 4 หลักเป็น 2 หลักนะครับ แต่เผอิญว่าโจทย์ข้อนี้กลายเป็นว่าสูตรคูณแม่ 23 ก็อาจจะหนักสำหรับเด็กประถมหน่อยเนาะ ดังนั้นเราก็ต้อง ร่วมด้วยช่วยกันนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เป็น 23 นะครับสูตรคูณแม่ 23 ทีนี้ครับ หลังเส้นเรายกกี่ตัว ยก 2 ตัว ขีดหลัง 7 ครับ ยก 2 ตัวขีดหลัง 7 แล้วจะหาคำตอบแล้วครับ จะหาคำตอบแล้วครับ ใช้สูตรคูณแม่ 23 เป็นหลัก คุณครูต้องช่วยครูโกนะครับ 23 คูณอะไรได้ 2 ไม่มีถูกต้องไหมครับ เลื่อนเป็น 24 23 คูณ 1 เป็น 23 เขียนตรงนี้เลย 23 คูณ 1 ได้ 23 นำมาลบกันได้ผลลัพธ์เท่ากับ นำ 1 ไปใส่หน้า 8 กลายเป็น 18 ทันที เคลียร์ไหมครับ หลังจากนั้นให้คุณครูนำ 1 ตรงนี้ไปคูณกับ 6 เพราะเราจะใช้หลักการแนวตั้งและคูณไขว้มาช่วยครับ เอาละครับ เริ่มเมาหัวแล้วครับ1 คูณ 6 เท่ากับ 6 นำ 6 ไปลบครับ ได้ผลลัพธ์เท่ากับ 10 เท่าไหร่ครับ 18 ลบ 6 เหลือ ตั้งคือ 12 ครับ 23 คูณอะไรได้ 12 มีไหม แต่ 0 ครับ นำ 12 ไปไว้หน้า 7 กลายเป็น 127 ครับ คูณไขว้ครับ คูณไขว้ คูณไขว้ครับ 127 เราจะใช้คูณไขว้ เอา 0 คูณ 6 บวกกับ 1 คูณเลยครับ คูณ 7 ครับ ได้ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ครับ 7 เนาะ เหลือเท่าไหร่ 120 ทันไหมครับ ไม่ทันใช่ไหม 23 คูณอะไรได้ 120 ช่วยกันครับ 23 คูณ 5 ได้เท่าไหร่ 100 23 คูณ 5 ได้ 115 ลบกันเหลือตะฮือ ลบกันเหลือ 5 นำ 5 ไปไว้ที่หน้า 8 นำ 5 ไปไว้ที่หน้า 8 คูณไขว้เหมือนเดิม คูณไขว้เหมือนเดิม นำ 5 ไปคูณกับอะไรครับ 5 คูณอะไร 5 คูณ 6 ครับ แล้วก็บวกกับอะไรครับ 0 คูณอะไรครับ 0 คูณอะไรครับ 0 คูณ 7 ครับ ได้เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่เอ่ย 30 ลบกันเหลือตะฮือ 28 ลบกันเหลือ 28 ต่อเอา 28 ไปไว้หน้า 9 กลายเป็น 289 ครับ และปิดท้ายที่ตัวสุดท้ายเลยครับ นำ 5 ไปคูณกับ 7 ได้ผลลัพธ์เท่ากับ 35 เอา 35 ไปลบครับ กับ 289 ได้คำตอบอยู่ที่ 250 254 ครับ ตัวหลังเส้นจะเป็นเศษทันที ดังนั้นโจทย์ข้อนี้จะตอบอะไรครับ 105 เศษ 254 นี่คือการหารแบบยกธง บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายนะครับ ไม่ได้เลยใช่ไหมครับ ไม่ได้เลยจริงๆ วิธีแรกยังง่ายกว่าใช่ไหม ดูชัดเจนกว่าเนาะ วิธีแรก